สิบ อันดับแรกรัฐวิสาหกิจไทยนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน กองสลากส่งสูงสุดอันดับหนึ่งเกือบ สี่หมื่น ล้านบาท สวัสดีท่านผู้ชมทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube Anews Time นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ Anews Time นำข่าวสารจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการเก็บเงินจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเพื่อนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน ซึ่งทางประชาชาติธุรกิจได้จัดอันดับสูงสุดในข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประภาสคงเอียดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.นะครับ ได้เปิดเผยว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สคร.จัดเก็บเงินนำส่งรายได้แผ่นดินจากรัฐวิสาหกิจและกิจการที่กระทรวงการคลังถือหุ้นต่ำกว่าร้อยละห้าสิบกิจการจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสอง ล้านบาท ส่วนใหญ่มาจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและการประปานครหลวง ส่งผลให้มีเงินนำส่งรายได้แผ่นดินสะสมจากรัฐวิสาหกิจและกิจการในช่วง สิบ เดือน คือช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท สูงกว่าเป้าหมายสะสมจำนวน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของเป้าหมายตลอดทั้งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ดีทางสคร.ยังต้องมีการเฝ้าระวังการจัดเก็บรายได้รัฐวิสาหกิจในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับรัฐวิสาหกิจที่นำส่งรายได้แผ่นดินสะสมสูงสุด สิบ อันดับแรกณสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดังนี้นะครับ หนึ่ง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท สอง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน จำนวน สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สาม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สองหมื่นแปดพันหก ร้อยสิบเก้า ล้านบาท สี่ ธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ห้า บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาท หก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หกพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท เจ็ด ธนาคารอาคารสงเคราะห์จำนวน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท แปด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ห้าพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท เก้า การท่าเรือแห่งประเทศไทย สี่พันยี่สิบ ล้านบาท สิบ บริษัทกสทโทรคมนาคมจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท และ สิบเอ็ด อื่นๆ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้า ล้านบาท หมายเหตุ ข้อมูลเงินนำส่งรายได้แผ่นดินของรัฐวิสาหกิจที่กระทรวงการคลังโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครจัดเก็บ ซึ่งไม่รวมเงินนำส่ง รัฐประเภทอื่นๆ เช่นเงินภาษีหรือค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น สิบ อันดับแรกของหน่วยงาน ภาครัฐ หรือที่เรียกว่ารัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีผลประกอบการมีรายได้เกิดขึ้นในการดำเนินงานนะครับ แล้วก็นำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน สิบ อันดับสูงสุด ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณข้อมูลนี้จากประชาชาติธุรกิจด้วยนะครับ Anews Time นำมาฝากเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ พบกันใหม่กับการรายงานข่าวจาก Anews Time อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ